สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาในหัวข้อ ของตัวแปรนะครับ และชนิดข้อมูลนะครับ จะไม่ได้ลงลึกนะครับ จะ ยกตัวอย่างมาแค่ที่ ได้ใช้ บ่อยๆนะครับ ตัวแปร อย่างแรกเลยก็คือตัวแปรก็คือ ชื่อที่ถูกนิยามขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการ เก็บข้อมูล เก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้โปรแกรม นำไป ใช้งานต่อนะครับ จะเป็นข้อมูลประเภทตัวเลข ข้อความหรือ ประเภทที่เป็นผลลัพธ์จากการประมวลผลข้อมูล นะครับ ก็เรียกเป็นตัวแปรนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อัน ตัวอย่างแรกเลย ที่ได้ใช้ บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น string นะครับ string ก็คือใช้ข้อมูลนะครับ อ่า ไอ A นี่คือ ชื่อตัวแปรนะครับ ก็คือเราตั้งชื่อเอาเองนะครับ สมมติเอาเป็น text ก็ได้นะเป็นข้อมูลนะครับ ตัวแปร string นะครับ ที่เป็นข้อมูลจะต้องอยู่ภายใต้ double quote นะครับ double quote ก็คือนี่นะครับ คู่นี้นะครับ ฟันหนูสองตัวนะครับ แล้วก็ สมมตินะครับตัวแปร ข้อ ข้อความนะครับ อ่า เนี่ย อ่าดูตรงนี้นะครับ สังเกตดู จะเป็นรอยหยักแดงๆนะครับ ก็คือ error นะครับ เป็น error อ่าเราคลิกตรงนี้ดูนะครับ จะมีบอกว่าเนี่ยเราลืมใส่เครื่องหมายเราลืมปิดนะฮะ อ่าจะเป็นตัวปิด ฟังก์ชันนะครับ อ่านี่ครับ เป็นการปิดคำสั่งนะครับ สิ้นสุดคำสั่งก็คือ ประกาศตัวแปรมาหน้าเป็นตัวแปรแบบ string ชื่อตัวแปรชื่อว่า text นะครับ ก็คือ ถ้าชื่อตัวแปร text ก็คือจะเป็น ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเขียนไปแล้วก็จะ ทำให้ดูนะครับ อีกอันต่อมาก็จะเป็นตัวแปร int นะครับ int ก็คือ ตัวประเภทตัวเลขนะครับ ประเภทตัวเลขเราก็จะใส่ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ Visual Studio เวอร์ชันใหม่ จะมี เขาเรียก guideline มาให้นะครับ ประมาณนี้ก็คือต้องมีตัวเลขนะ แล้วก็มี ตัวปิดนะ เรากด tab ไปทีหนึ่งมันก็จะขึ้นมาครับ อันนี้เดี๋ยวลองแก้เป็น ยี่สิบนะครับแก้ไปก่อน อันนี้คือประเภทตัวแปร int นะครับ เป็นตัวแปรตัวเลขนะครับ แล้วก็จะมีอีก อีกอันนึงนะครับ ที่ได้ใช้ก็จะเป็นตัวแปร boolean นะครับ boolean เดี๋ยวจะให้เป็น เป็น A แล้วกันนะครับ ง่ายดีอ่าเนี่ย boolean จะมี สองแบบนะครับ จะมีแค่สองแบบนะครับ อ่า อันนี้ อ่านี่นะครับ จะมีแค่จริงกับเท็จนะครับอ่า true กับ false นะครับ ก็คือเป็นจริงแล้วก็ ไม่ได้เป็นจริงนะครับ เป็นเท็จนะครับ ที่ใช้ก็จะมี ประมาณนี้นะครับที่ใช้บ่อยๆอ่านะครับ เดี๋ยวเรามา ลองดูนะครับ กลับไปหน้า View Design เดี๋ยวลองให้มันทำงานดูนะครับ เอา button เข้ามาอันนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ button แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Event นะครับ จะเรียกว่า Event นะครับ ก็คือเราเราเป็นคลิกเข้ามาจะเป็น Event คลิกนะครับ ตรงนี้เราจะไปขยายตรงในหัวข้อ Event นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูครับ ครับถ้าเราอยากรู้ อะไรนะครับ message box show ขึ้นมานะครับ โชว์อะไรล่ะ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า สามสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ message box show นี่ จะเป็น string นะครับ ก็คือจะ โชว์ข้อมูลเป็นข้อความเท่านั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้มันเป็น string อยู่แล้วนะครับ หรือเป็นข้อความอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เอา ตัวแปรมาใส่ได้เลยนะครับ Message Box ก็จะโชว์เรื่อง จะโชว์ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ส่วน Message Box เดี๋ยวจะไปขยายอีกในหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อต่อต่อไปนะครับ อ่าทีนี้ต่อมาเป็นตัว int นะครับ ใส่แบบนี้ error นะครับ เห็นไหมครับเพราะมันเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ใช่ข้อความ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ to string นะครับ ก็คือแปลงค่าให้มันเป็นตัวเลขก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ อ่าเดี๋ยวอันนี้มาใส่ อันนี้ก็เป็น boolean นะครับ ก็คือ อ๋อ ต้องเป็น a นะครับ ตัวทีครับ อ่าตัวแปรมาใส่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา to string มาใส่เลยนะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ ก็คือ event click คลิกแล้วให้มันโชว์ตัวนี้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 นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป test ดูครับ อ่ะ ปึ๊บแหมตัวแปรข้อความ อ่ะ นี่นะครับขึ้นมาตามนี้ ต่อไป ก็จะเป็นยี่สิบอ่าโอเค ไปก็เป็น false แล้วเป็น true อ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวแปรคือเราจะ เก็บ เก็บข้อมูลตามชนิดของมันนะครับ แล้วเอามาใช้งานนะครับ เอามาใช้งานในภายหลังนะครับ ใน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่ม ในส่วนของ Event กับ Message Box ครับตัวแปรก็จะใช้งาน ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ